สวัสดีค่ะ มาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงแนวคิดจากเอ่อบันทึกของ Lion เล่มสองค่ะ
ครับผม บันทึกเล่มนี้ผู้เขียนคือ CoachLION สองพันยี่สิบ เขาออกตัวไว้น่าสนใจนะครับ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าเหมือนเป็นเรื่องเล่าสัพเพเหระแบบว่าอ่านเอาเพลินๆ ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องไวยากรณ์อะไรแบบนั้นเลย
อืม เหมือนชวนให้เราหาแง่มุมกันเองมากกว่าเนาะ ให้เราตีความไปพร้อม ๆ กัน
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะมาสำรวจแนวคิดหลักที่เขาเรียกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งค่ะ
ครับผม
ว่าเอ๊ะ แนวคิดนี้มันบอกอะไรเรา เราเรียนรู้อะไรได้บ้าง แล้วก็ที่สำคัญเลยจะเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเรายังไงได้บ้างคะ
น่าสนใจมากครับ แนวคิดเราเป็นส่วนหนึ่งเนี่ย คือโดยพื้นฐานมันก็จริงมาก ๆ นะครับ เราทุกคนเชื่อมโยงกับสังคม กับโลกรอบตัวเราอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ เลี่ยงไม่ได้เลย
ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามเนาะการกระทำของเราความคิดเราเนี่ย มันส่งผลออกไปเสมอจริง ๆ ครับ
ในบันทึกเนี่ยเขาย้ำชัดเลยนะคะว่า หากสังคมที่เราอยู่มีความทุกข์ เราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความทุกข์
อืม ครับ
เมื่อสังคมที่เราอยู่มีความสุข เราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความสุข ตรงนี้แหละค่ะ มันน่าคิดมากๆเลย คือไม่เกี่ยวกับเจตนาเลยด้วยซ้ำแค่เราอยู่ตรงนั้นมันก็ส่งผลแล้ว
ใช่ครับ แล้วที่มันลึกไปกว่านั้นอีกคือ เขาปูพื้นฐานด้วยเรื่องเอ่อสรรพสิ่งที่บอกว่าทุกอย่างมาจากจุดเดียวกันหมดเลย
อ๋อ เรื่อง Big Bang ใช่ไหมคะ
ครับ การระเบิดครั้งใหญ่ที่เป็นต้นกำเนิดของทุกอย่าง พอเราเข้าใจว่ารากฐานเรามันอันเดียวกัน การเป็นส่วนหนึ่ง มันเลยไม่ใช่แค่แนวคิดลอยๆ แต่เป็นความจริงในระดับโครงสร้างเลยนะครับ
โห พอคิดแบบนี้แล้ว มันไม่ใช่แค่ว่าเราเชื่อมโยงกันนะคะ แต่คือการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ของเราเนี่ย มันอาจจะส่งผลไปไกลกว่าที่เราคิดเยอะเลย เพราะรากเรามันอันเดียวกันจริง
จริงด้วยครับ พอเข้าใจว่ามาจากจุดเดียวกันเอ่อความรู้สึกเป็นพวกเดียวกัน รักในสรรพสิ่งมันก็เกิดง่ายขึ้น อย่างที่บันทึกบอก เมื่อเราเข้าใจเราจะรักกัน
ๆ อืม รักกันเพราะว่ารากเหง้าเราคือพลังงานเดียวกัน
ประมาณนั้นเลยครับ ไม่ว่าจะระดับไหนก็ตาม
แล้วถ้าเรายอมรับแล้วว่าเราเป็นส่วนหนึ่ง แล้วทุกอย่างที่เราทำมันส่งผล แล้วเราจะแสดงความรับผิดชอบในฐานะส่วนหนึ่งเนี่ยได้ยังไงบ้างคะ
ครับ ในบันทึกเขาก็ชี้ไปที่แนวคิดเรื่องการทำหน้าที่ครับผม
การทำหน้าที่
แต่ที่น่าสนใจคือ เขาเน้นว่าให้เริ่มที่ตัวเองก่อน ไม่ใช่ไปมองว่าคนอื่นทำหน้าที่หรือยัง แต่ให้กลับมาดูตัวเราเองก่อนว่าเราได้ทำหน้าที่ของเราหรือยัง
อ๋อ คือการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ มันเริ่มจากจุดเล็ก ๆ ที่เราแต่ละคนรับผิดชอบนี่เอง
ใช่ครับ การทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด ก็เหมือนการสร้างประโยชน์ให้ส่วนรวมไปในตัวเลย
เหมือนในบทคนที่มีประโยชน์ที่บอกว่า พอเราดูแลตัวเองดีทำตัวดีเราก็เป็นประโยชน์กับคนอื่น คนอื่นทำดีเขาก็เป็นประโยชน์กับเรา
ถูกต้องครับ เหมือนส่งต่อพลังงานดีๆ ให้กัน มันคือการสร้างสภาวะการที่เราอยากเห็นขึ้นมาจริง ๆ ผ่านการลงมือทำของเรา
ค่ะ บันทึกย้ำเลยว่า เราต้องเรียนรู้อย่างใส่ใจว่าเราต้องการให้สังคมที่เราอยู่ เกิดสภาวะการในแบบใด และเราต้องทำอะไรอย่างไร เพราะเราไม่ใช่แค่คนดูแต่เป็นคนร่วมสร้าง
ครับผม เป็นผู้ร่วมสร้างจริง
แล้วถ้าการกระทำเรามันสำคัญขนาดนี้ อะไรคือเครื่องมือที่ดีที่สุดที่เราจะใช้สร้างสภาวะการที่ดี แบบที่บันทึกเขาว่าไว้ล่ะคะ
ๆ คำตอบที่บันทึกเน้นมาก ๆ เลยคือการรักตัวเองครับ
การรักตัวเอง เอ๊ะ ฟังดูเหมือนจะเน้นตัวเองไปหรือเปล่าคะ
ประเด็นนี้น่าสนใจครับ คือการรักตัวเองในที่นี้เนี่ยมันไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวนะครับ แต่คือการสร้างสภาวะข้างในเราให้ดีก่อน ให้มีความสุข รู้สึกดี คิดดี พูดดีทำดี
อ๋อ ค่ะค่ะ
พฤติกรรมบวกๆพวกเนี้ยพอเราทำบ่อยๆ จนเป็นนิสัย มันก็จะแผ่พลังงานดีๆ ออกไปข้างนอกเอง สู่คนอื่น สู่สังคมที่เราเป็นส่วนหนึ่งอยู่
เข้าใจแล้วค่ะ คือเติมพลังบวกให้ตัวเองก่อน จะได้มีแรงไปสร้างผลบวกให้ส่วนรวม เป็นการเรื่องจากข้างในจริง
ใช่เลยครับตรรกะง่ายๆ คือเราให้ในสิ่งที่เราไม่มีได้ ถ้าข้างในเรามันขุ่นมัวเต็มไปด้วยพลังลบ มันก็ยากที่จะไปสร้างอะไรดีๆ ให้โลกรอบข้างได้ การรักตัวเองดูแลตัวเองนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการทำหน้าที่ในฐานะส่วนหนึ่งอย่างแท้จริง
ๆ สรุปได้เลยนะคะว่า จากบันทึกนี้เนี่ย แนวคิดเราเป็นส่วนหนึ่ง มันชี้ให้เห็นความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งมาก ๆ ของเรากับทุกสิ่งเลย
ครับผม
พอเรารู้ตัวเราตระหนักถึงเรื่องนี้ มันก็นำมาสู่ความรับผิดชอบที่จะต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ใช่ครับ
แล้วเครื่องมือสำคัญที่สุดก็คือ การรักตัวเองเพื่อสร้างพลังงานบวกส่งต่อให้ส่วนรวมที่เราเป็นส่วนหนึ่งอยู่นั่นเอง
เป็นมุมมองที่เปลี่ยนไปเลยนะครับ จากที่เคยมองว่าเราเป็นแค่คนคนหนึ่ง โดดเดี่ยว กลายเป็นว่าเราเห็นตัวเองเป็นเหมือนเซลล์หนึ่งในร่างกายที่ใหญ่กว่า คือสังคมคือโลกใบนี้
มีประเด็นไหนที่น่าสนใจส่งท้ายอีกไหมคะ จากบันทึกเล่มนี้
มีครับ มีอีกประเด็นที่น่าสนใจ คือบันทึกเขาพูดถึงการสังเกตพฤติกรรมของคนโง่กับพฤติกรรมของคนฉลาดด้วย
อืม ยังไงคะ
คือคนโง่เนี่ยมักจะสร้างพลังงานลบและความทุกข์ให้ตัวเองและคนอื่น คิดลบ พูดลบ ทำลบ ส่วนคนฉลาดก็จะสร้างพลังงานบวกและความสุข คิดบวก พูดบวก ทำบวก แล้วบันทึกก็บอกว่าคนเรามักจะทำตามๆกัน
อ๋อ คนโง่ทำตามคนโง่ คนฉลาดก็ทำตามคนฉลาด
ใช่ครับ ทีนี้แหละครับ มันเลยเป็นคำถามชวนคิดที่น่าสนใจมาก ๆสำหรับเราทุกคนเลย ในฐานะที่เราต่างก็เป็นส่วนหนึ่งของทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ว่าในแต่ละวันเนี่ยการตัดสินใจการกระทำของเราแต่ละอย่าง เรากำลังเลือกที่จะสนับสนุนเส้นทางไหนกันแน่ ทางของพลังงานลบและความทุกข์ หรือทางของพลังงานบวกและความสุข แล้วตัวเลือกของเราในวันนี้ มันกำลังร่วมกันสร้างประสบการณ์แบบไหน ให้กับสังคมที่เราเป็นส่วนหนึ่งอยู่นี้กันแน่
โห เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้ลึกซึ้งมาก ๆ เลยค่ะ ต้องกลับไปคิดต่อเลยนะคะเนี่ย